ฉันจะมาพระ น้อมกล่าวนมัสการซึ่งพระสัมพุทธ ในพิธีบวงสรวงประจำปีวัดบัลลังก์และพิธีมหา พุทธาภิเษกพระปิตา องค์ทั้งหลาย จงเสือวนา ผู้ ปฏิบัติดี 11คุณอัคร13คุณพระอาจารย์10 ทิศคุณพระอุปัชฌาย์ คุณพระธรรมวาจาคุณพระอนุสาสาคุณอัศวานที่พระเพโดยอเนกนัยแก่เราสรรพสัตว์ ทั่วทั้งไกล พบหนึ่งข้าพเจ้า จะขอน้อมนบอภิวาทและคุณยานคุณตะกรุดพิธมรคุณป้าประเจียนและมุ่งพลคุณพระมหาสัตว์15คุณพระทาน8คุณพระพุทธ17คุณพระเสา เราอยู่ในพระสุธา พฤกษา ฉันจะมาพระ ในพิธีบวงสรวงประจำปีวัดบัลลังก์และพิธีมหา พุทธาภิเษก